One leg fadeaway ลงไปอย่างสวย เจสันคิดเลี้ยงมา behind the back แล้วส่งให้เพื่อน dunk เข้าห่วงไปโอ้โห ใครๆก็คงจะเคยฝันว่าอยากจะทำท่าเท่ๆแบบนี้ให้ได้เหมือนนักแข่งระดับตำนานของ NBA วันนี้เกม Dunkcitydynasty จะทำให้ฝันของทุกคนเนี่ยเป็นจริง Dunkcitydynasty นะคะ เป็นเกมมือถือ streetball 3v3 ที่เล่นได้ฟรี ตอนนี้นะคะเขาก็อัปเดตซีซั่น2 แล้วนะคะ ในวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมา มีผู้เล่นระดับตำนานของ NBA อย่างเดิร์กโนวิสกี้ เจสันคิด และบันดันอินแกรมนะคะเพิ่มเข้ามาในเกมด้วย สามารถเข้าไปลองเล่นได้ฟรีเลยนะคะ ในโหมดฝึกซ้อม แต่ว่าถ้าจะเอาไปลง 3v3 เนี่ยก็ต้องไปจุ่มให้ได้ก่อนนะ ใช้โอกาสนี้ทดลองผู้เล่นให้เต็มที่กับกิจกรรมฟรี Elite Player Trial เพื่อหาผู้เล่นที่ใช่สำหรับคุณ ล็อกอินตอนนี้เรามาสนุกกันเลย เจสันคิดและบันดันอินแกรมนะคะ ก็เปิดตัวไปแล้วในวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมา ส่วนเดิร์กโนวิสกี้ก็จะเปิดตัวในวันที่ 6 สิงหาคมนะคะรอติดตามได้เลย มาดูในเกมนะคะว่าสมจริงแค่ไหนอู้ One leg fadeaway โอ้โห เป๊ะมาก อย่างสมจริงนะคะ นึกว่าแบบโนวิสกี้มาเล่นเองอะจังหวะนี้เจสันขอบอลนี่เลี้ยงมา โอ้ behind the back โอ้โหอย่างเหมือนแล้ว lay up เข้าไป โอ้โห ยังไงเจสันคิดกดท่าไม้ตาย Phantom Steal แล้ว shoot three point shot อย่างสวย รีบพาผู้เล่นระดับตำนานมาเข้าทีมกัน ดาวน์โหลด Dunkcitydynasty ได้แล้ววันนี้ มีทั้งใน Google Play และ App Store